นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตกาโมละเพปุตังธนากาโมละเพทนัง อาทิกาเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวาโยมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายา ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสะพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสะภคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสาริปุโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวะมะเกทักขิเนสวานิไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภะสุงวามาโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทระปัญจะอิเมชาตานาราเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตา ชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารตนังปุระโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาทานาทิยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปาการรังกตาวาตปิตากิสัญชาตาภาหิลาชาตุปัตภวาอาเสสาวินยายันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเม สกิเจนะสัทธาสัมโพธปัญชเลชินะปัญชลมะชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุภโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภวปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ